ครับก็กำลังหาซื้อกาแฟเย็นอยู่นะครับ เจอร้านกาแฟ ตรงนี้อำเภอหัวไทรอยู่ตำบลอะไรเนาะ
อำเภอทรายขาวค่ะ
อ๋อร้านร้านเพิ่งเปิดเหรอครับ
เพิ่งเปิดค่ะ
อ๋อเพราะว่าคุณคุณว่าเหมือนก็ทำถนนนะเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับอ๋อร้านน้องอะไรเนี่ย
น้องใหม่ค่ะ
อ๋อแต่ชื่อร้านนิชาสิบล้อ
ค่ะ
ขายขายทุกวันไหมครับ
มีบ้างบางวัน แล้วแต่สภาพอากาศด้วย
อ๋อแล้วแต่ว่าติดธุระด้วยไหมนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เปิดตั้งแต่เช้า
เปิดตั้งแต่แปดโมงค่ะ
อ๋อถึงเย็นไหม
ถึงห้าโมงเย็น
อ๋อถึงห้าโมงเย็นอ๋อก็มีพื้นฐานหมดนะชากาแฟ
ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นมีด้วย
มีด้วย
อ๋อพวกมะนาวส้มส้มก็มีบางวันนะ
มีบางวันค่ะ
อ๋อนี่ก็มีมะนาวมะม่วงนะ
ค่ะ
แอปเปิ้ลพอเดี๋ยวสั่งกาแฟเย็นนะ
ได้
เอาเอาหวานน้อยนะครับ
หวานน้อยนะคะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้แต่ตรงนี้บรรยากาศดีนะลมพัดเย็นดี อ๋อชาสิบล้อรถสิบล้อเต็มเลย
ที่บ้านเป็นอู่
อ๋อที่บ้านเป็นอู่รถสิบล้อด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยชื่อว่าชื่อว่าร้านชาสิบล้อ
ใช่ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ ผ่านมาพอดีเกือบจอดไม่ทันเมื่อกี้เห็นร้านสวย ก็เลยถอยมา
ใช่ไหมคะ
อ๋อเข้มนิดหน่อยก็ได้ครับ อ๋อแต่อันนี้มันอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเทศบาลเมืองหัวไทรใช่ไหมฝั่งนี้อ๋อครับ ชาสิบล้อ นี่ครับ อ๋อด้านหลังก็สิบล้อจอดกันเยอะมันเป็นอู่ด้วยเนาะ
เป็นอู่ค่ะซ่อมรถใหญ่
อ๋อนี่ครับให้ดูบรรยากาศ ร้านชาสิบล้อ อ๋อนี่เป็นเมเมนูเด่นเลย ตรงนี้ พวกเฉาก๊วยเอาไปเม อ๋อขนมก็มีนะ อ๋อนี่ห่อละเท่าไหร่นะ อันนี้ห่อละเท่าไหร่ห้าบาทไม่แพง เดี๋ยวพอลูกค้าเริ่มเยอะก็ค่อยๆเพิ่มขนมปังอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้ก็ขายเรื่อยๆก่อน
ขายเรื่อยๆไปก่อน
ว่าเพิ่งเปิดถึงอาทิตย์ยังมาขาย
เกินแล้วค่ะ
อ๋อเกินแล้ว
นี่มาจากไหนคะ
อ๋อมาจาก ปากพนัง อยู่แต่อยู่ใกล้ๆตำบลเกาะ อยู่เกาะเพชรชายทะเลใกล้ๆแถวนั้น อ๋อนี่ครับแก้วนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อได้เยอะอยู่โอ้แก้วใหญ่นะ
แก้วใหญ่เลย
พอเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะ
ค่ะ
ร้านน้องอะไรแล้วเนี่ย
ร้านน้องใหม่ค่ะ
น้องใบโอเคเราพูดฝากร้านหน่อยเปิดเปิดขายเป็นบางวัน วันหยุดยังไม่แน่นอน
เปิด ยังไม่แน่นอนค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ขายทุกวันใช่ไหม
ส่วนใหญ่ขายทุกวันค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้า
ถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อชาสิบล้อนะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองหัวไทรนะ
ค่ะ
โอเคมาอุดหนุนกันได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับได้มาแล้วครับกาแฟ ก็จะกินหวานน้อยเพราะมันอ้วน อืมอร่อยแล้วครับพอดี แม่ค้านี่ยังเรียนอยู่หรือเปล่า
จบแล้วค่ะ
อ๋อจบแล้วอ๋อแต่ดีนะทำธุรกิจส่วนตัว อันนี้ชอบดื่มกาแฟด้วยเหรอ
พอดีพี่สาวเปิดร้านกาแฟอยู่ที่นครแล้วก็
อ๋อ อ๋อตัวเองก็เลยลองทำดู
ถือโอกาสค่ะ
เขาเคยไปช่วยเขาขาย
ใช่ค่ะแล้วก็ว่างก็มาขาย
อ๋อ ก็ชงคล่องทุกเมนูแล้วนะ อ๋อครับ แก้วใหญ่ดียี่สิบบาท นี่ครับ
แถวบ้านเราขายแพงมากเอ็นดูเขา
อ๋อ โอ้สิบล้อนี่ก็ยังเปิดอยู่ไหม
เปิดค่ะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็มาซ่อมมาเป็นอะไรกัน
มาซ่อมส่วนใหญ่จะเป็นรถใหญ่มาทำช่วงล่าง
อ๋อ อันนี้พอมีเบอร์ติดต่อไหม ทั้งอู่เป็นอู่ซ่อมรถก็ได้เบอร์
ค่ะ
ติดต่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ค่ะเจ็ดหนึ่งสามเก้า
เจ็ดหนึ่งสามเก้าก็โทรถามเรื่องร้านกาแฟหรือว่ามาใช้บริการซ่อมได้
ทั้ง ได้ค่ะได้ทั้งสองร้านเลยค่ะ
อ๋อครับโอเคครับก็ฝากร้านชาสิบล้อไว้ด้วยนะ โอเคครับ